กัวเซ็งเปาะอยู่จั้ว โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ กัวเซ็งเปาะอยู่จั้ว อันนี้เป็นภาษิตจีนครับ พอดีที่ผ่านมาเราคงเห็นนะครับ นายทหารใหญ่ นายตำรวจใหญ่ หรือข้าราชการพลเรือนชั้นผู้ใหญ่ ถูกจับ อะไรต่างๆมากมายหลายคนนะครับ อันนี้สะท้อนถึงความไม่มั่นคง ของการรับราชการเหมือนกันนะครับ กัวนี่แปลว่าขุนนาง เซ็งก็คือร่างของขุนนางเนี่ยนะครับ เซ็งก็คือตัวเราเนี่ยนะครับร่างของขุนนาง หรือว่าอาภรณ์ของขุนนางทำนองนี้เนี่ยนะครับ เปาะก็คือเปราะบาง เปาะภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าเปราะบาง อยู่แปลว่าดั่งนะฮะจั่วแปลว่ากระดาษ ดังนั้น จึงแปลรวมๆกันนะครับว่ากัวเซ็งเปาะอยู่จั้ว แปลว่า ร่างหรืออาภรณ์ของ ขุนนาง หรือข้าราชการเนี่ยครับเปราะบางดั่งกระดาษ เอานิ้วจิ้มไปนิดนึงก็ขาดแล้วเป็นต้น ความเปราะบางมีมากเหลือเกินนะครับ ดังนั้นสาวจีนสมัยก่อนโน้นเนี่ยนะครับหลายคนไม่อยากจะแต่งงานกับพวกขุนนางนะครับเพราะว่าบั้นปลายไม่รู้เป็นยังไง อยู่ใกล้ผู้มีอำนาจมากๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ ร้อนจนไหม้ได้ อยู่ไกลผู้มีอำนาจมากๆก็อาจจะหนาวสั่นสะท้านแย่ได้เหมือนกัน อยู่แบบชาวบ้านน่าจะดีกว่า แต่ก็อีกนะครับคนที่ถูกจับถูกอะไรต่างๆเนี่ยครับ อาจจะต้องมีประวัติหรืออาจจะถูกใส่ร้ายหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาอย่างนี้เกิดความไม่มั่นคงอย่างนี้นะครับ แต่นี่ก็เป็นธรรมชาติของการเมืองนะครับ ใครก็ตามที่คิดอยากเล่นการเมืองไม่ใช่เพื่อตำแหน่งแห่งที่ของตัวเองแต่เพื่อประเทศชาติและประชาชนจริงที่ไม่ใช่แบบพูดส่งเดชนะครับ อาจจะต้องยอม ถึงแม้ว่าจะเปราะบางดั่งกระดาษ อาจจะถูกสอยถูก แฉถูกอะไรก็ตามเนี่ยครับแต่ถ้าเรามีจิตใจที่จะรับใช้ประชาชนจริงๆนะเอาชีพของเราทำเพื่อชาติเราก็ไม่ต้องแคร์ครับสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นกับเราไม่ช้าก็เร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อประชาชน ก็คุ้มที่เราจะ ฉีกขาดเปราะบาง ดั่งกระดาษนะครับแต่เราได้ทำเพื่อชาติก็เท่ากับว่าไม่เสียชาติเกิดแล้ว แต่ถ้าเป็นข้าราชการประเภทที่ไหลตามน้ำ นะประเภทนี้อาจจะมีปัญหานะครับก็ไปเรื่อยๆมาเลี้ยงๆสุดท้ายเกษียณไปแล้วก็ ไปเรื่อยๆ จนตายก็ตายอย่างขนนกไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเลยเพียงแค่ว่าอยู่เสพสุขไปวันๆหนึ่ง หลายคนก็ยังภูมิใจนะครับว่าตัวเองอยู่จนแก่ได้ นะไม่ตายแบบ ตายโหงหรือว่าไม่เป็นโรคอะไรตายภูมิใจในตัวเองอีก ทั้งที่ ตอนชีวิตรับราชการเนี่ยครับก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรมากมายไต่เต้าไปตามตำแหน่ง หรือบางทีอาจจะต้องเลียแผลบๆเพื่อให้ได้ตำแหน่งบ้าง นะแล้วก็อยู่อย่างมีเรียกว่าอยู่อย่างปลอดภัยมายาวนาน อย่างนี้จริงๆแล้วก็เป็นชีวิตที่ไร้ค่านะครับ แต่ถ้าเราเป็นชีวิตแบบตรงฉิน ที่สู้เพื่อประเทศชาติ แล้วก็อาจจะเปราะบางโดนถล่มทลายเนี่ยครับ บางทีชีวิตสั้นๆ ที่ทำเพื่อชาติอาจจะคุ้มค่ากว่า